สวัสดีครับพี่น้องครับ เกษตรอีสานยุคใหม่มาแล้วครับ <laughs> เมื่อนี้สิพามาเบิ่งครับผลลัพธ์ครับพี่น้องจากการขุดคลองใส้ไก่นะครับเด้อ อันนี้เพิ่งปูพาแล้วสองมือ นะครับ มือแรกนี่เขาก็เอาอ่าผักบุ้งนะครับ มาปักไว้ นะครับนี่ปรากฏว่าติดแล้วนะครับเป็นอย่างจังขุดคลองใส้ไก่เพราะว่าบริเวณนี้นะครับมันแห้งแล้งแห้งครับพี่น้องมันแห้งแล้งนะครับปลูกบักซีดาไว้ห้าแถวนะครับแต่ละแถวนี่ห่างกันสามเมตรนะครับ บานตานีเฮาสิลากสายยางหดก็บ่ไหวนะครับสิเฮ็ดระบบสปริงเกอร์ ก็ใส่ใส่งบประมาณนะครับก็เลยขุดเป็นคลองใส้ไก่ครับ คลองนี่ก็จะกว้างหนึ่งเมตรนะครับเด้อกว้างหนึ่งเมตรความลึก กับเพียงเขานี่ครับห้าสิบเซน นะครับเบิ่งสังเกตเบิ่งครับพี่น้องการปูผ้ายางที่ถูกต้องต้องเป็นแนวนี้นะครับเด้อ ว่าง่ายๆ ให้ผ้ายางอยู่ใต้น้ำนี่ครับพี่น้องครับ นะครับระดับพื้นดินจะอยู่พี่ครับ นะครับวิธีการก็คือนะครับตอนแรกตอนจะขุดบ่อนี่มีการขึงเสือกก่อนนะครับเด้อขึงเสือกขึงเสือกยาวไปเลยเพื่อให้เกิดความตรงนะครับพอขึงเสือกแล้วเราขุดตามเสือกไปนะครับ พอขุดคลองนะครับได้ขนาดความลึกที่ต้องการห้าสิบเซนแล้วนะครับ เขาก็ ขอบตรงนี้นะครับพี่น้องเขาก็จะขุดลงไปอีกประมาณห้าเส้นหรือว่าสองข้อมือนี่นะครับเด้อนี่ครับ ประมาณนี้ครับสองข้อมือ นะครับระดับพื้นดินเพิ่นก็จะอยู่พี่ครับพี่ครับระดับดินเก่า นะครับ เวลาปูผานะครับนี่ครับ เฮากับปูนะครับตรงที่เฮาขุดลงไปนี่ครับ ขุดลงไปเพิ่มห้าเส้นคือขุดขอบสองฝั่งนะครับ หลังจากเฮาขุดคลองเรียบร้อยนะครับ หลังจากขุดคลองแล้วปุ๊บคลองตรงนี้ตรงนี้จะลึก เอ่อจะยาวสามสิบนะครับตรงนั้นจะยาวสามสิบห้า ทั้งหมดขุดสามคลองนะครับ ประโยชน์ที่ได้รับ นี่ครับสังเกตเบิ่งครับชัดเจนแห่ง นะครับ เป็นการกระจายน้ำนะครับต้นไม้บริเวณนี้เพิ่นก็จะได้รับความชุ่มชื้นครับนี่ครับ เบิ่งบักซิดานะครับบักซิดานะครับก็จะได้รับน้ำไปโดยอัตโนมัติน้ำเพิ่นจะซึมไปนะครับพี่น้องนะครับ เฮาก็เปิดน้ำใส่ปกติครับ พอเปิดน้ำใส่ปกตินะครับ เนื่องจากบริเวณนี้นะครับนี่ครับผ้ายางเฮาจะอยู่ อยู่ต่ำกว่าพื้นดินเดิมประมาณสองข้อมือหรือว่าห้าเซนนะครับพอเฮาเปิดน้ำใส่ครับน้ำเพิ่นก็จะล้นออกมองนี้แหล้วครับพี่น้องนี่ครับ ขอบผ้ายางจะอยู่นี่นะครับเด้อ น้ำเพิ่นก็จะล้นขอบผ้ายางนะครับเพิ่นก็จะค่อยๆซึมไปซึมไปนะครับซึมไปเรื่อยๆพุ่นครับ กระหอดต้นบักซีดานะครับนี่ เพิ่งบักซีดานะครับเด้อต้นเตี้ยๆเป็นหน่วยหลายแล้วนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับประโยชน์ที่จะได้อีกอย่างหนึ่งก็คือการเลี้ยงปลา นะครับ เราก็สามารถนำปลามาปล่อยได้ อย่างบ่อนั่นครับบ่อที่สอง เขาก็ปล่อยไปแล้ว คือปล่อยอัน ปลาเข็ง นะครับเลี้ยงปลาหมอ แล้วก็บ่อถัดไปก็เป็นปลาทับทิมอันนี้ก็จะปูไว้ให้ปลานะครับ เพิ่นติดแล้วนะครับเพราะ ระยะเวลาพอโดนไปนิดนึงเพิ่นก็จะเลื่อยไปเรื่อยครับเลื่อย เอาไปมากก็เลื่อยลงน้ำนะครับ กลายเป็นผักบุ้งน้ำปลาก็จะมากินครับบัดนี้เขาก็เอาปลามาปล่อยนี่คือการวางแผนอ่ะเดี๋ยวจะพาขามไปเบิ่งทางผุนครับพี่น้อง อ่า ติดแล้วเด้อครับนี่ผักบุ้ง อันนี้โครงการต่อไปนี่ผู้จัดการมันก็สิปลูกผักนี่ครับ ปลูกผัก ตรงนี้เขาก็สิหา สามารถหาผักสวนครัวมาปลูกเพิ่มเติมได้นะครับอันนี้ก็คือเอาขี้งัวห้อยไปก่อนนะครับ เพื่อ เป็นการบำรุงดินนะครับซอยบำรุงดินเพราะว่าดินหมองนี้ลองสังเกตเบิ้งนะครับพี่น้องนี่เด้อนี่ เป็นดินทรายขาวๆครับ บ่ค่อยมี ธาตุอาหารนะครับ นี่ครับบ่อนี่ปล่อยไปแล้วครับนี่ ปล่อยไปแล้วปลาหมอนะครับ นี่ ฟางนี่ก็จะปลูกผักขะแยงไว้นํครับนี่ นี่คือการปูที่ถูกต้องเลยครับพี่น้องเบิ้ง สังเกตเบิ้งขอบพยางนะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าเฮาปูนะครับ แต่กี้ก็ยังเฮ็ดบ่ทันเป็นครับเฮ็ดใหม่ๆนะครับเทื่อแรกก็ปูขามมาพี่ครับพยางพี่นะ ขามดินมาพี่ครับ ผลปรากฏว่าถ้าเฮาปูปูขามดินนะครับให้พยางอยู่ข้างบนเนี่ยคือข้อเสียก็คือ พยางเพิ่นจะตากแดดอยู่เมื่อมือเมื่อเว้นครับ ปีหนึ่งก็สามร้อยหกสิบห้ามื้อ แดดฮ้อนๆลองคิดเบิ่งครับพี่น้องขนาดเฮายืนตากแดดซื่อๆ สิบยี่สิบนาทีเฮาก็เหงื่อออกครับอันนี้ตากแดดเมื่อมือก็จะเกิดการกรอบ นะครับไหนถืกแดดถืกฝนนะครับเฮ็ดให้อายุการใช้งานก็สั้นลงแต่ถ้าปูแนวนี้ครับ เบิ่งพยางบ่ได้ตากแดดเลยจะอยู่ในน้ำตลอด แนวนี้อยู่ได้เป็นสิบปีนะครับพี่น้องเด้อ งบประมาณนะครับบาทนี่ งบประมาณ บ่อนี่ก็ยาวสามสิบห้าเมตรนะครับ ใส่พยางหนึ่งม้วน พอดีนะครับเด้อหนึ่งม้วนสี่สิบหลา นะครับสามสิบห้าเมตร อ่าก็แล้วแต่เขาจะเลือก นะครับก็จะมีแบบบางสุด ม้วนละหกร้อยห้าสิบ นะครับแบบกลาง หนึ่งพันหนึ่งร้อย แบบหนาสุด หนึ่งพันสามร้อย สำหรับอันนี้สามบ่อ เขาก็จะใส่ทั้งสามขนาด นะครับบ่อแรกนะหนาสุดนะครับ หนึ่งพันสามร้อย บ่อกลางนี่ หนึ่งพันเอ็ด นะครับกับบ่อนั้นเป็นแบบบางนะครับพี่น้องเด้อนะครับ ก็แล้วแต่เขาจะเลือกเอานะครับเด้อผู้ใดงบหน่อยก็ใส่แบบบางสุดก็ได้คือกันครับ หกร้อยห้าสิบบาทครับม้วนหนึ่ง ยาวเลยตรงนี้สามารถเลี้ยงปลาได้เป็นพันๆโตนะครับพี่น้องนี่ครับ เป็นพันๆโตเลยปล่อยได้สบายครับ ปลาเพิ่นก็จะลอยไปลอยมานะครับ เอาอันนี้ก็ สำหรับ การ ปูผ้าที่ถูกต้อง ให้พี่น้องไปเฮ็ดประมาณนี้นะครับเด้อนะครับอย่าให้ผ้าอยู่ข้างบนครับ หลักการก็ง่ายๆครับให้ผ้ายางอยู่ใต้น้ำคือจังซี่ครับนี่ครับ น้ำเพิ่งก็จะซึมไปเลยครับ ต้นบักซีดาสองฝั่งนะครับบักซีดานี่ห่างกันสามเมตรเอากับมาขุดบ่อใส่กลางพอดีนะครับเด้อนี่ครับ ขุดบ่อใส่กลางฝั่งนี้ก็จะเหลือเมตรหนึ่งนะครับฝั่งซ้ายก็สิเหลือเมตรหนึ่ง นะครับบ่อหนึ่งเมตรก็จะอยู่ตรงกลางพอดีนี่คือการออกแบบนะครับพี่น้องนะครับ แถวกลางนะครับก็มีคานะครับแถวพุ่นกับบักซีดาเอาก็ไปเฮ็ดเอานะครับ เนี่ยถอนแล้ว <laughs> ถอนผักบุ้งพ่อแล้ว <laughs> ขี้ดื้อโอ้ย เอาเฮ็ดลองเฮ็ดนะครับเป็นการพึ่งพาตัวเองเอาบักจกขุดเอาครับ นะครับเอาบักจกขุดเอานะครับ ไผมีเวลาก็ขุดเล่นไปนะครับบ่ต้องไปกำหนดว่า สีแล้วมือนั้นมือนี้ค่อยๆขุดไปแล้วมือใดก็มือนั้น แล้วก็บ่จำเป็นต้องเอายาวของสีก็ได้นะครับเด้อนะครับเอาจักห้าเมตรสิบเมตรนะครับขุดเป็นหลายๆบ่อก็ได้ครับบ่อละห้าเมตรหกเมตรสิบเมตรแล้วแต่พื้นที่หรือว่าบางคนอาจจะขุดโค้งไปโค้งมาก็ได้นะครับแล้วแต่ แล้วแต่ลักษณะ ของสวนเฮานะครับภูมิประเทศของสวนเฮานี่ละเป็นแนวใดนะครับ มันโค้งเฮาก็ขุดไปตามโค้งสินะครับเด้อ อันนี้ ค่อนข้างที่จะตรงนะครับ เพราะว่านี่บ่าวนี่บ่ได้ขุดเองหรอกครับพี่น้องนะครับนี่ จ้างเพิ่นขุดให้ <laughs> ขุดเองบ่ได้ครับเจ็บแอว จ้างเพิ่นขุดให้นะครับเด้อกระจายรายได้สู่ชุมชนเอาโอเคคลิปนี้ก็ถือว่ามาแบ่งปันนะครับเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆของการปูผ้ายางปูให้ถูกต้องถ้าแนวนี้อยู่ได้เป็นสิบปีครับพี่น้องคุ้มค่า เงินพันหนึ่งนะครับถ้าอยู่ได้สิบปีก็แค่ ตกปีละร้อยครับ เขาก็เลี้ยงปลาหมุนเวียนได้จักเท่าใดรุ่นนะครับเด้อนะครับถ้าอยากเลี้ยงหลายชนิดก็แยกครับซอยเป็นบ่อหน่อยๆบ่อละหกเมตรสิบเมตรก็ได้ประมาณนั้น อ่ะคลิปหน้าพอกันไหมครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมครับผม
เจ้านั้นสูงส่งเปรียบจังหงอายซ้ำอีกา
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
บ่ควรคู่กับเจ้าดอกนาเจ้าสูงเสียดฟ้าอายสมาตัวหนึ่ง
อย่าเว้าจังสั้นแค่เฮาฮักกันน้องก็ซาบซึ้ง มีอ้ายในใจที่หนึ่ง จะสู้ให้ถึงฝั่งฝันของใจ
อ้ายบ่ควรคู่น้องก็ฮู้มันเป็นไปบ่ได้ ย้านพ่อแม่น้องเพิ่นสั่งอ้ายคนผู้ให้บ่เหมาะสมกับเจ้า
ใจน้องฮักมันแค่เฮาฮักกันเป็นผ้าห่มกันหนาวพิสูจน์ฮัก ของสองเฮา ฮักกันจนเฒ่าให้พ่อแม่ วางใจ
ย่านแต่มีภัยเข้ามาแทรกใจสองเฮา อ้ายย่านแต่เจ้าปั่นหัวใจให้ใครครอบครอง
มันใจได้ ทั้งหัวใจบ่เคยแบ่งเป็นสอง
จากละนอแห่งมีหลายคนไม้ปองถ้าน้องมักสองแล้วอ้ายสิเฮ็ดจังใด
น้องอยากเคียงคู่ อ้ายก็ฮู้น้องฮักอ้ายแฮงบ่ต้องย้านมีไผ มาแข่งสองแก้มแดงมันยกให้อ้ายทั้งใจ
อย่าตัวกันเด้อล่ะ ขอให้ฟ้าเป็นพยานหัวใจ สิฮักมันฮักเจ้าจนวันตายทั้งหัวใจอ้ายมอบให้เธอ ย่านแต่มีภัยเข้ามาแทรกใจสองเฮา อ้ายย่านแต่เจ้าปั่นหัวใจให้ใครครอบครอง
มันใจได้ ทั้งหัวใจบ่เคยแบ่งเป็นสอง
จากละนอแห่งมีหลายคนไม้ปองถ้าน้องมักสองแล้วอ้ายสิเฮ็ดจังใด
น้องอยากเคียงคู่ อ้ายก็ฮู้น้องฮักอ้ายแฮงบ่ต้องย้านมีไผ มาแข่ง สองแก้มแดงมันยกให้อ้ายทั้งใจ
อย่าตัวกันเด้อล่ะ ขอให้ฟ้าเป็นพยานหัวใจ สิฮักมันฮักเจ้าจนวันตายทั้งหัวใจอ้ายมอบให้ เธอสิฮักมันฮักไปจนวันตายทั้งหัวใจนั้นมอบให้เธอ